แจ้งข่าวดีรัฐอนุมัติช่วยเหลือนักเรียนล่าสุด สองจุดหก ล้านคน ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับเกดที่นี่เพจสารดีกับพี่เกดนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านไหนนะคะ ที่มีลูกๆนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ฟังให้จบจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตนเองและบุตรหลานนะคะ ล่าสุดนะคะ ครม.ก็ได้มีการอนุมัติให้ความช่วยเหลือเด็กกว่า สองจุดหก ล้านคนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับในคลิปนี้ค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆจาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้านะคะ เพจของทางรัฐบาลค่ะ ได้แจ้งข่าวดีนะคะ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะคะว่าครม.เนี่ยได้ไฟเขียว เก้า แผนการใช้เงินของกสศโดยที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ มีมติเห็นชอบแผนการใช้เงินของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือว่ากสศนะคะ ประจำปีงบ หกเจ็ด นะคะ วงเงิน เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท สำหรับแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ เก้าแผนงานดังกล่าวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ว่าลูกของเรานะคะ อยู่ในแผนงานไหนและจะได้รับอะไรบ้างนะคะแผนงานที่หนึ่งค่ะ นวัตกรรมและการวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา วงเงิน สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท สอง พัฒนาระบบหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษาปฐมวัย ภาคบังคับนะคะ วงเงิน ห้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท สาม พัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ วงเงิน สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทสี่ จัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะคะ วงเงิน เจ็ดสิบ ล้านบาท ห้า พัฒนาระบบการผลิตและพัฒนาครูสำหรับโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล วงเงิน สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท หก ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับสูงกว่าภาคบังคับ วงเงิน หนึ่งพันยี่สิบห้า ล้านบาท เจ็ด ส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนและประชากรวัยแรงงานนอกระบบวงเงิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท แปด สื่อสารความรู้และระดมความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ วงเงิน สี่สิบหกจุดห้า ล้านบาท และ เก้า บริหารและพัฒนาระบบงานโดยพัฒนาระบบตามแผนดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ วงเงิน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เด็กๆลูกๆของเรานะคะจะได้รับประโยชน์จากแผนงานทั้ง เก้า แผนงาน คือเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาสนะคะ ประมาณ สอง ล้านกว่าคนจะได้รับการอุดหนุนเงินเพื่อบรรเทาอุปสรรคการเข้าถึงการศึกษาแต่ระดับปฐมวัยจนสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ นอกจากนี้เยาวชนและแรงงานนอกระบบก็จะได้รับการช่วยเหลือตามความจำเป็นหรือสนับสนุนให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษานะคะ รวมทั้งได้รับการพัฒนาทักษะวิชาชีพที่เหมาะสม นอกจากนี้นะคะ ครูและหน่วยจัดการเรียนรู้ก็จะได้รับการพัฒนาคุณภาพอย่างทั่วถึงนะคะ อัปเดตข่าวสารดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังแล้วให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ ได้เข้าถึงการศึกษาโครงการดีๆนะคะ ที่ทางรัฐมีออกมานะคะ และเกดก็นำมาเสนอนำมาบอกต่อให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันค่ะ บ้านไหนนะคะที่มีเด็กๆนะคะ ขาดแคลนทุนทรัพย์ก็จะได้รับการช่วยเหลือกันอย่างทั่วถึงค่ะ คลิปนี้อัปเดตกันเพียงเท่านี้นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ ใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ สิทธิประโยชน์ที่ทางรัฐมีให้กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ อัปเดตกันทุกวันที่นี่เพจสารดีกับพี่เกดแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ